พูดถึงเงินเยียวยาเราชนะรอบใหม่ที่จะได้เพิ่มอีกคนละ 2,000 บาทนะครับซึ่งเงินก็จะโอนให้ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ นะครับวันที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเดี๋ยวรอทางคณะรัฐมนตรีเคาะสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่ 2,000 บาทโอนให้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอนและมีเวลาใช้เงินไปจนถึง 30 มิถุนายนนี้ ทีนี้หลายคนก็สอบถามว่า เงินเยียวยาเราชนะ 2,000 บาทที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย สรุปแล้วมีใครได้บ้าง คือตามโครงการเราชนะเนี่ยตามเกณฑ์พื้นฐานเลยนะครับคนที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมี3กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ใครที่มีบัตรคนจนทุกคนได้สิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะโดยอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเงินจะโอนเข้ามาในบัตรคนจนของท่านซึ่งก็โอนให้ไปแล้วชุดแรกนะครับในช่วงเดือน มีนาและเดือนเมษายนที่ผ่านมา บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็นำบัตรไปยื่นที่ร้านที่มีป้ายเราชนะให้เขาเช็คยอดเงินดูก็ได้ และกลุ่มที่2ที่ได้สิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะก็คือกลุ่มผู้ที่ไปลงทะเบียนนะครับและผ่านเกณฑ์ได้รับการอนุมัติซึ่งเงินก็จะโอนเข้ามาในแอปเป๋าตัง กลุ่มที่2นี้มีประมาณเกือบ17 ล้านคน และกลุ่มที่3ที่ได้สิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะก็คือ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีบัตรคนจนนะครับเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่เปิดให้ไปลงทะเบียนกันที่ธนาคารกรุงไทยธกส.ออมสินและสถานที่ราชการต่างๆในช่วงที่ผ่านมา และเวลาได้สิทธิ์นะครับเงินก็จะโอนเข้ามาในบัตรประชาชนก็สามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อของกับร้านที่มีป้ายเราชนะได้เลย อันนี้คือ3กลุ่มหลักๆที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะซึ่งก็มีประมาณ33ล้านคน นะครับซึ่งทั้ง3กลุ่มนี้นะครับก็จะได้เงินเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาท นะครับเงินก็โอนเข้าในช่องทางเดิมที่ท่านได้รับอยู่แล้ว คนที่มีบัตรคนจนเงินก็จะโอนเข้ามาในบัตรคนจนคนที่ใช้แอปเป๋าตังเงินก็จะโอนเข้าในแอปเป๋าตัง คนที่ เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีบัตรคนจนเงินก็จะโอนเข้ามาในบัตรประชาชน เงินโอนภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับซึ่ง 2,000 บาทนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับใช้สำหรับซื้อสินค้าหรือว่า ใช้บริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการเราชนะหรือว่าร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น และมีเวลาใช้เงินไปจนถึง30 มิถุนายน 64 นี้ครับ